หุบเขาลึกเงียบงัน แสงอาทิตย์สุดท้ายสาดลงตรงปลายผา พื้นดินแตกระแหงกลิ่นฝุ่นแห้งคลุ้งขึ้นในลมหายใจ ชายคนหนึ่งเดินช้า หาหะ ใบหน้าเปื้อนเลือดครึ่งซีก มือข้างหนึ่งกุมปืนอีกข้างกำสายเชือกเปื้อนโคลน เสียงปีกนกกระทบอากาศเหนือหัว เขาหยุด สายตามองขึ้น ดวงตาไม่กระพริบ จากมุมไกลมีโครงสร้างเหล็กเก่าทรุดโทรม เป็นโรงงานร้างที่เต็มไปด้วยรอยกระสุน กำแพงแตกร้าวมีคราบเลือดติดอยู่ กลิ่นสนิมกลิ่นเขม่ากลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นเนื้อไหม้ เข้าปะทะจมูกเขาอย่างรุนแรง เหงื่อไหลลงข้างแก้ม แสบตา ประตูเหล็กส่งเสียงครางเบา หาหะ เหมือนกำลังเตือน เหมือนมันยังจำได้ว่าเคยปิดลงตอนไหน และใครที่ไม่มีวันได้ออกมา เขาเดินเข้าไป ข้างในมืดสนิทมีเพียงแสงแฟลชจากมือถือ ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศเห็นเป็นริ้วเส้นผ่านแสง เสียงฝีเท้าไม่ใช่ของเขาเท่านั้น มีอีกเสียงหนึ่ง ช้า เบา แต่ชัดเจน เขาหยุดนิ่ง เสียงหยุดตาม เขาขยับอีกครั้ง เสียงนั้นก็ขยับ หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนจะกระแทกออกจากอก มือเริ่มสั่นแต่เขายังไม่หยุดเดิน ในห้องโถงใหญ่ ไฟเพดานกระพริบ มีเงาบางสิ่งพาดผ่านแสงวาบ เขาหันปืนไปทางเงานั้น ไม่มีอะไร แต่รู้สึกได้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว กลิ่นใหม่ปรากฏขึ้น ไม่ใช่สนิมไม่ใช่เขม่า เป็นกลิ่นเนื้อสดใหม่ เขาหันหลังทันที มีร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง หน้ากากสีขาว เลือดหยดจากนิ้วของมันทีละหยด เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลำโพงเก่า เสียงที่เขาจำได้ดี เป็นเสียงของตัวเอง เจ้าคือผู้ถูกเลือกสำหรับบททดสอบสุดท้าย เขานิ่งงัน เสียงในลำโพงยังคงดำเนินต่อ น้ำเสียงเย็นชาทุ้มต่ำ เหมือนเขากำลังพูดกับตัวเองจากอีกมิติหนึ่ง หากเจ้ากลัวเจ้าจะไม่รอด หากเจ้าลังเล เจ้าจะสูญเสียทุกสิ่ง ร่างที่สวมหน้ากากขยับช้า หาหะ มือที่เปื้อนเลือดยกขึ้น ในมือมันถือเข็มฉีดยา ของเหลวใสในหลอดไหลลวนเบา หาหะ เขายกปืน ปลายนิ้วแตะไกแต่ยังไม่ลั่นไก ดวงตาเขาจับจ้องหน้ากาก รู้สึกถึงบางอย่างที่คุ้นเคย ขนาดตัว การเคลื่อนไหว แม้กระทั่งเสียงหายใจ มือที่กำปืนเริ่มเหงื่อชุ่ม ความเย็นซึมผ่านปลายนิ้ว เขาขยับถอยหลัง ร่างหน้ากากยืนนิ่ง แต่ลำโพงพูดอีกครั้ง การเผชิญหน้ากับเงาของตนเอง คือบททดสอบที่ไม่มีใครอยากเจอ เขากัดฟันแน่น ความทรงจำแล่นกลับมา สถานที่แห่งนี้ คือที่ที่พ่อเขาหายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน เขาจำได้แล้ว เสียงในลำโพง ไม่ใช่เสียงของเขาในปัจจุบัน แต่เป็นเสียงของพ่อเขาเอง มือที่ถือปืนเริ่มสั่นแรงขึ้น เขาไม่แน่ใจว่าควรกลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หรือความจริงที่กำลังเปิดเผยตัวเองทีละน้อย เขาก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว สองก้าว หน้ากากยกขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าด้านล่าง เขาเบิกตากว้าง เสียงในหัวเงียบลงทันที ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้กระทั่งเวลาเองก็ไม่กล้าขยับต่อ ดวงตาของเขาสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ใบหน้าที่อยู่ใต้หน้ากากนั้น คือใบหน้าของเขาเอง ไม่ใช่ในปัจจุบัน แต่เป็นตัวเขาในอดีต ผิวซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า รอยแผลเป็นลากยาวจากคิ้วถึงขากรรไกร เขาก้าวถอยหลัง แต่ร่างตรงหน้าไม่ขยับ เพียงแค่ยิ้ม ยิ้มที่เขาเคยเห็นในกระจก ตอนที่เกือบจบชีวิตตัวเองในคืนมืด เสียงในลำโพงดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าฆ่าเขาไม่ได้ เพราะเขาคือสิ่งที่เจ้าทิ้งไว้ข้างหลัง เขาคือบาดแผลที่ยังเปิดอยู่ เขากรีดร้อง ปืนหลุดจากมือ ตกลงกับพื้น เสียงโลหะกระทบดังก้อง ร่างตรงหน้าเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นเลือดแรงขึ้น อึดอัดเหมือนอากาศหายไปจากห้อง เจ้าต้องเลือก เสียงกระซิบจากทุกทิศทาง จะยอมรับหรือจะหนีอีกครั้ง เขาหายใจแรง หัวใจเหมือนถูกบีบ ความกลัวไหลเข้าทุกอนู แต่มือข้างหนึ่งยื่นออกไป แต่หน้าอกของร่างนั้นเบา หาหะ ทันใดนั้น แสงแฟลชในมือถือดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงหัวเราะของตัวเขาเอง ความมืดแน่นขนาด เหมือนมันมีน้ำหนัก เหมือนมันกดทับจนเขาแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามลืมตา แต่ไม่มีอะไรให้มองเห็น แค่เสียงหัวเราะ เสียงของตัวเขาเอง ดังอยู่ในหูซ้ำไปซ้ำมา ช้าหนักเย็นชา เขายื่นมือออกไป ปลายนิ้วสัมผัสอากาศหนืด หาหะ เหมือนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำดำลึก เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจน รอบตัว เร็วขึ้นเรื่อย หาหะ เขาหมุนตัว พยายามหาทางหนี แต่ไม่มีทิศทาง ไม่มีแสง ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง แล้วจู่ หาหะ แสงสว่างก็พุ่งเข้าใส่ดวงตา เจิดจ้าแสบตารุนแรงเหมือนมีด เขายกแขนบังหน้า รู้สึกได้ถึงพื้นแข็งใต้เท้า เสียงเครื่องจักรเริ่มทำงาน เหมือนเขาถูกดึงเข้าสู่ฉากใหม่ บททดสอบใหม่ แต่ที่ตรงหน้า มีประตูเหล็กบานหนึ่ง เหนือประตูมีป้ายสลักไว้ด้วยตัวอักษรชัดเจน ระดับสุดท้าย ความจริง เสียงหัวใจเขาดังในหู ดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เขารู้ว่า ถ้าเปิดประตูบานนี้ เขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป มือเขาสั่น ปลายนิ้วแตะลูกบิด เหล็กเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งกัดผิว ลมหายใจขาดห้วง เสียงเครื่องจักรหยุดลง ทั้งอาคารเงียบสนิท เขาหันกลับมองข้างหลัง ไม่มีทางหนี ไม่มีแม้แต่เงาของตัวเอง เขาเปิดประตู บานเหล็กส่งเสียงแหลมเสียดหู แสงสีขาวสว่างจ้า ไหลทะลักออกมาราวน้ำป่ากลางฤดูฝน เขาก้าวเข้าไป ความสว่างกลืนกินทุกอย่าง พื้นหายไป ผนังหายไป แม้แต่เสียงก็เงียบลงเขาอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ยกเว้นกระจกบานหนึ่ง สูงใหญ่เท่าตึก และเขาเอง ยืนอยู่ในนั้น แต่ไม่ใช่ในสภาพเดียวกัน เขาในกระจก ดูแข็งแรง มั่นคง แต่สายตาเย็นชาจนไร้ความรู้สึก กระจกไม่สะท้อน มันฉายภาพ ภาพในอดีต ตอนที่เขาหนี ตอนที่เขาทรยศ ตอนที่เขาปล่อยมือจากใครบางคน เขาอยากหลับตา แต่มองต่อไป ภาพในกระจกเปลี่ยนเป็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง เลือดไหลจากขมับ มือยื่นมาทางเขา แล้วเสียงก็ดังขึ้นอีก ไม่ใช่ลำโพง แต่จากภายในหัวเขาเอง เจ้าจำได้หรือยัง ว่านี่ไม่ใช่การถูกเลือก แต่นี่คือผลจากสิ่งที่เจ้าทำ เสียงนั้นคือเสียงของเธอ ผู้หญิงในกระจก ผู้หญิงที่เขาทิ้งไว้ในคืนสุดท้ายนั้น หัวใจเขากระตุก ร่างกายเขาทรุดลง แต่ภาพในกระจกยังคงชัดเจน และยังไม่จบลง เขาทรุดเข่าลงกับพื้น มือข้างหนึ่งกำหน้าอกแน่น เหมือนหัวใจกำลังถูกฉีกออกจากภายใน เสียงของเธอยังคงดังก้อง เสียงที่ไม่ใช่การกล่าวโทษ แต่เป็นความผิดหวังที่เหลือเกินให้อภัย เจ้าเลือกที่จะหนี ตอนที่ข้าอ้อนวอน ตอนที่ข้าขอให้เจ้าอยู่ ภาพในกระจกเปลี่ยน กลายเป็นคืนฝนตก เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ใต้ไฟถนน เปียกปอน หันหลังเดินจากใครบางคนที่นั่งพิงกำแพง ร้องไห้และเลือดออกที่ริมฝีปาก เขาจำได้ทุกวินาที แต่พยายามลืมมาตลอด แสงรอบตัวเริ่มเปลี่ยน จากขาวนวลเป็นแดงเข้ม กระจกสั่นไหว และในภาพ ผู้หญิงคนนั้นเริ่มลุกขึ้น แม้จะบาดเจ็บ แม้จะเลือดอาบ เธอเงยหน้ามองตรงมา ดวงตาสีดำสนิท ไม่มีน้ำตา มีเพียงความนิ่งเย็นที่บีบรัดทุกลมหายใจ เธอก้าวออกมาจากกระจก ช้า ชัดเจน เท้าเปล่าสัมผัสพื้น เสียงเหมือนกระดูกแตกร้าว เขาถอย แต่หลังชนกับกำแพงที่ไม่มีอยู่ก่อนหน้านี้ ถูกขังถูกต้อน และเธอก็ยืนตรงหน้า ใกล้จนเขาได้กลิ่นเลือด ไม่ใช่ข้าที่ถูกทิ้ง เธอกระซิบ แต่เป็นความเป็นมนุษย์ของเจ้าเอง เธอยื่นบางสิ่งมาให้ สิ่งนั้นเล็ก แข็ง เย็นเฉียบ เขารับมา มันคือกระสุน กระสุนเดียวในโลกที่มีชื่อเขาสลักไว้บนเปลือกทองเหลือง แสงโดยรอบดับลง ทุกอย่างตกสู่ความมืดอีกครั้ง และเขารู้ว่า เกมนี้ยังไม่ถึงจุดจบ ความมืดครั้งนี้ต่างออกไป มันนิ่ง มันลึก มันเย็นจนเหมือนอยู่ใต้ดินลึกหลายร้อยเมตร เขากำกระสุนไว้แน่น ปลายนิ้วชา ชื่อของเขาบนกระสุน มันเรืองแสงจาง หาหะ เหมือนหัวใจที่ยังเต้นอยู่ในความมืด แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ของเธอ เสียงหนักหนักกว่าเดิม เหมือนฝ่าเท้ากดทับกระดูกแตกเปราะแตก เปราะ รอบตัวเริ่มปรากฏเสาเหล็ก ผนังขึ้นมาเองจากความว่างเปล่า เหมือนโลกกำลังก่อร่าง สร้างฉากสุดท้ายด้วยมือที่มองไม่เห็น เขายืนอยู่กลางลานโล่ง เวทีสังหาร และตรงข้าม ร่างหนึ่งปรากฏ เป็นเขาเอง อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง เสื้อผ้าขาดุ่งริ่ง เลือดแห้งเปื้อนใบหน้า แววตาบ้าคลั่งจนไม่มีเค้าความเป็นคน อีกฝ่ายยิ้ม ไม่มีคำพูด เพียงยกปืนขึ้น กระบอกปืนเล็งตรงกลางหน้าผากเขา เขากำกระสุนในมือ ไม่มีอาวุธ มีเพียงกระสุนนัดเดียว และเงาที่เป็นตัวเองตรงหน้า กำลังจะลั่นไกเวลาเหมือนหยุด เขารู้ว่าไม่มีที่ให้วิ่ง ไม่มีทางให้หลบ และมีเพียงทางเดียวเท่านั้น เผชิญหน้ากับสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวเอง เขาหลับตาลงชั่วขณะ เสียงลมหายใจของอีกฝ่ายดังชัดในหู เสียงโลหะเลื่อนของไกปืน กึก เขาเปิดตา กระสุนในมือยังอุ่น เหมือนมันมีชีพจรของตัวเอง เหมือนมันกำลังเต้นไปพร้อมกับหัวใจเขา เขาไม่ยกมือขึ้น ไม่ร้อง ไม่ขอชีวิต เขาเพียงแค่พูด เบา ชัดเจน ยิงมา เสียงปืนดังขึ้น แรงสะเทือนกระแทกอากาศ แต่ไม่มีเลือด ไม่มีบาดแผล เขายืนอยู่ตรงเดิม อีกฝ่ายชะงัก ดวงตาสั่นไหว มือที่ถือปืนเริ่มลดลงช้า หาหะ เขาก้าวเข้าไป หนึ่งก้าว อีกก้าว จนระยะห่างหายไป และเขายื่นกระสุนนั้นให้ ถ้าจะฆ่าเรา จงใช้กระสุนที่เขียนชื่อของเรา ไม่ใช่ความกลัวที่สร้างจากอดีต อีกฝ่ายมองกระสุน มือสั่น ริมฝีปากเม้มแน่น น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนพื้น แตกกระจายเหมือนแก้ว แล้วร่างนั้นก็สลาย ช้า หาหะ กลายเป็นเศษแสง หมุนวนรอบตัวเขา ก่อนจะหายไปในอากาศ เสียงรอบตัวเงียบอีกครั้ง โลกค่อยๆกลับสู่สีขาว ห้องเปล่ากว้างใหญ่ ไม่มีประตู ไม่มีกระจก ไม่มีเธอ มีเพียงเขา ยืนอยู่คนเดียว พร้อมกับกระสุนในมือ ที่บัดนี้ ไม่มีชื่ออีกต่อไป เขายืนอยู่กลางห้องว่าง ลมหายใจสม่ำเสมอ หัวใจเต้นช้า มั่นคง เขาก้มมองกระสุนในมือ ไร้ชื่อ ไร้ร่องรอย สะอาดเหมือนเพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่ แล้วพื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นเบา หาหะ ไม่ใช่แรงสั่นจากความกลัว แต่เป็นสัญญาณของการสิ้นสุด แสงสีทองค่อยๆทอขึ้นจากผนังโดยรอบ เหมือนอรุณแรกของวันที่ยาวนานที่สุด เสียงในหัวเขาเงียบลง ไม่ใช่เพราะไม่มีเสียงอีก แต่เพราะเขาไม่จำเป็นต้องฟังอีกต่อไป เขาเดินไปข้างหน้า แม้ไม่เห็นเส้นทาง แต่รู้สึกถึงมัน ด้วยก้าวที่ไม่ลังเล เมื่อเขาก้าวถึงจุดหนึ่ง ประตูเล็กๆปรากฏขึ้น ไม้เก่าเรียบง่าย ไม่มีอักษร ไม่มีสัญลักษณ์ เขาเปิดมัน เบา ไม่รีบ เพราะไม่มีอะไรต้องหนีอีกแล้ว ด้านนอกเป็นป่า แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ เสียงนกเสียงลม กลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้าง เขาก้าวออกไป สูดลมหายใจลึกที่สุดในชีวิต ในมือ กระสุนนั้นสลาย กลายเป็นผงแสงสีทอง ปลิวหายไปในอากาศ เขาไม่หันกลับ เพราะเขาไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังอีกแล้ว และในทุกย่างก้าวที่เดินต่อไป คือชีวิตใหม่ ที่ไม่ได้สร้างจากการลืมอดีต แต่จากการให้อภัยตนเองในทุกแผลเป็นที่เคยมี จบ